สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวสามัคคีของมื้อแลงวานนี่นะ ก็เดินดีอยู่ดอกพี่น้อง เข้าสามรูดอยู่ เข้าสองลาวสามรูด คันตัวสำรองก็เข้าสองพุ้นละพี่น้อง จับบ่ตัวสำรอง หรือจับแต่ตัวกลม จับแต่ตัวกลมก็ได้สามรูดเนาะพี่น้องเนาะ คันจับตัวสำรองนำก็จับใส่กันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ 25 แล้วเด้อ สิให้ลาวสามัคคีแล้วบาดนี้ ก่อนสิเอาลาวสามัคคีของวันที่ 25 กับเบิ่งย้อนหลังของวันที่ 24 ก่อนนะพี่น้องเนาะ มีตัวใดแน่ ลาวสามัคคีวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ก็มี จับคู่ลาวสามัคคี 69 65 66 68 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 68 เข้าหกนั่นล่ะพี่น้อง เข้าหกทั้งตัวกลมทั้งตัวรอง สามตัวก็ 869 968 เข้า 26 พี่น้อง เข้ารูดหก ลาวอาเซียน จับคู่ 24 15 01 12 2 12 วิ่ง 24 กลมเด่น 24 รอง 12 เข้ารูดหนึ่งพี่น้อง เข้ารูดหนึ่ง พระเอกมาแล้ว นั่งลง เข้ารูดหนึ่ง ลาวอาเซียนเข้ารูดหนึ่งได้ 18 พี่น้อง ลาว VIP จับคู่ 12 56 67 61 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 61 รอง 61 เข้าหยังล่ะพี่น้อง หลุดพี่น้อง หลุด ลาว VIP หลุด ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 82 45 39 29 วิ่ง 82 กลมเด่น 82 รอง 29 สามตัวก็ 982 829 เข้าตัวรองพี่น้อง แต่เข้าเก้า เป็น 93 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ จับคู่ 75 56 70 จับสามคู่พี่น้อง วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 07 เข้า 7 พี่น้อง ในเทิงบนเทิงล่างได้พี่น้อง ได้ 74 73 ก็คือว่าคันพี่น้องว่าเข้าตัวสำรองก็ได้สามรูดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสามรูด เดินดีอยู่พี่น้อง ผ่านได้อยู่เนาะพี่น้อง สามรูดต่อห้ารูด ผ่าน บัดนี้มาเบิ่งวันที่ 25 เด้อพี่น้อง มื้อนี้ ของวันที่ 25 ของมื้อแลงนี่ เอาลาวพัฒนานำเฮา เอาลาวพัฒนาก่อนจั่งมาไล่กันนั่นล่ะพี่น้อง ลาวสามัคคีจับคู่ 19 ปล่อยหลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ 19 ติดภาระหลายอย่างอยู่ 37 อย่าบ่ให้พี่น้องเห็น อย่าบ่เห็น 37 ก็ยังได้อยู่ ยังเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังได้เบิ่งกันอยู่ 37 23 ยังเห็นกันอยู่ดอก 23 เห็นหลายชั่วโมงอยู่ อยากกินข้าวบ่เฒ่า เดี๋ยวจั่งกิน เดี๋ยวจั่งกิน อัดคลิปนี้แล้วก่อนจั่งกินได้ลูกเด้อ นั่งลง นั่งนอนลง นอนลง สิเอาให้กินดอก 23 15 แมวน้อยหิวข้าวพี่น้อง ถึงเวลาเขาละ 3 โมงละ 15 วิ่ง บุญเติมหิวข้าวแล้ว วิ่ง จั่งกิน 19 19 วิ่ง สามตัว 519 519 519 915 15 915 สามตัว 519 วิ่ง 1 กับ 9 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 19 รอง 15 เจาะรูด ลาวอาเซียน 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 จับคู่ นี่เนาะ ไว้บ่กลมบ่นั่นนะ อันนี้เนาะ จับคู่ 04 04 04 14 14 24 24 45 45 วิ่ง วิ่ง 04 04 วิ่ง สามตัว 504 504 545 5 45 อาจจะใส่เท้านอนหัวตื่นสินั่งนอนซะก่อน รอซะก่อน รอซะก่อน เดี๋ยวเขียนเลขแล้วจั่งกินลูก นั่งซะก่อน กินจะหมดมื้อดอก 545 สามตัว 504 วิ่ง 04 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 04 รองเจาะรูด 45 นอนถ่าซะก่อนจั่งกินเด้อ ถ้าแล้วธุระก่อนจะให้กินดอก คราวเดียว บ่โดน บ่โดน เขียนเลขให้เพิ่นก่อน ลาว VIP จับคู่ 12 12 12 90 90 47 47 75 วิ่ง วิ่ง 12 สามตัว 512 512 512 175 175 175 สามตัว 512 สามตัว วิ่ง 12 กลมเด่น 12 เจาะรูด รอง 75 เจาะรูด ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 30 30 31 31 90 90 69 วิ่ง วิ่ง 30 สามตัว 930 ตัวน้อยลงพี่น้อง เต็มเต็ม ได้อยู่ น้อยๆ เลยบาดนี้ ขยายตัวกว้างโพด 930 390 อ่ะ จื่อได้เนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะ ลืมข้าว ขยายกว้างโพด หัวข้อตัวใหญ่ 930 390 วิ่ง 30 กลมเด่น เน้นเจาะรูด 30 รองเจาะรูด 90 ขอโทษ ขยับกล้องกันอีกก่อน เอ้า ปากกากะแล่นเร็วๆ โลด อีกจักหน่อยก่อนกล้อง เต็มบ่สุดแขนพี่น้อง ขยับเอาให้สุดๆ แน่ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ VIP สตาร์ VIP จับคู่ 90 วนละอยากกินข้าวเดี๋ยวสิแล้วแล้วใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว 90 90 87 87 70 97 วิ่ง วิ่ง 90 สามตัว 970 970 790 790 970 วิ่ง 90 กลมเด่นเน้นจอโหลด 90 ร่อง 70 จอโหลด ผู้คุณเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ของวันที่25เด้อพี่น้อง24ผ่านไปแล้ว ไปสามลูดพี่น้องเขาสามลูดสาม สองน้อยสามลูด หาลูดอยู่แต่ว่าตัวสำรองยันพี่น้องบ่หลุดนะ พี่น้องก็สิหลุดตัดตัวเก่งๆนะตัวกลมๆ แต่สามลูดพี่น้องเดินดีอยู่ เอาวันนี้วันที่25ก็มาแล้ว จับคู่ให้เลยวันที่25ลาวสามัคคี วันที่25 2566เดือนธันวานี่ล่ะมือนี่ล่ะ จับคู่19 37 23 15วิ่ง19กลมเด่น19ล่อง15 สามตัว915 519 ลาวอาเซียน 04 14 24 45 วิ่ง 04 กบเด่น 04 รอง 45 สามตัว 504 545 ลาว VIP 12 90 47 75 วิ่ง 12 กบเด่น 12 รอง 75 สามตัว 512 175 ลาวสามัคคี VIP 30 31 90 9 90 69 วิ่ง 30 กบเด่น 30 รอง 90 สามตัว 930 390 ลาวสตาร์ VIP 90 78 70 97 วิ่ง 90 กบเด่น 90 รอง 70 สามตัว 970 790 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรวยกัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งก็รวยแล้ว พร้อมกันกับลาวใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ พร้อมกันกับลาวใหญ่ ลาวกลุ่มลาวสามัคคีนี่ พร้อมกันกับลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง เอาทั้งสองทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC ผู้ติดตามร่ำๆรวยๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อแลงนี่ ทั้งลาวพัฒนา ทั้งลาวสามัคคี พี่น้อง <coughs> ร่ำรวยกันเฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน ร่ำรวย ร่ำรวย เงินนองทองไหล เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่รอบต่อไปพี่น้อง สวัสดี